วันนี้จะพามาลองโอมากาเสะกับร้านลับยูรากิแฮลโลเดี๋ยวมาลองโอมากาเสะราคาไม่ถึงพันกันนะฮะ เชิญครับว่าแค่บรรยากาศก็กินขาดสุดๆ และแต่ละเมนูที่วันนี้จะได้เห็นก็คือไม่ธรรมดากันสักตัว เมนูตัวสุดท้ายนี่คือพลาดไม่ได้ ตัวแรกครับซากานะแฮลโลประกอบไปด้วยทูน่าสับอากามิ
แซลมอน โชยุ
และกัมปาชินี่เลยครับบอกเลยว่าชิ้นใหญ่มาก กัดเข้าไปคำแรกรู้สึกว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นอย่างดี ทั้งตัวซอสและเนื้อปลาที่ทำให้รู้สึกอยากกินกันทุกวันเลยฮะแซลมอนอาบาริแฮลโลมีแซลมอนโตโรเทอริยากิซอสและอิคุระเมนูนี้จะเป็นการเอาแซลมอนไปย่างไฟนะฮะบอกเลยว่าเชฟทำมาได้น่ากินสุดๆอ่ะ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 ความอร่อยฮะฟินฮะโอ้โหฟินสุดๆ อาเคบิเฮลโลมีทั้งอาเคบิโชยุทิซุเกะอูนิซอสและโทบิโกะเมนูนี้นี่เหมือนจะเป็นกุ้งนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้การกินโอมากาเสะอร่อยขึ้นคือการที่เชฟใส่ใจทุกเมนูจริงๆอ๋อหอมมากขายคอร์สครับยูรากิแฮลโลนะครับเขามีคอร์สเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับประกอบไปด้วยแฮลโลสี่คำและซุปหนึ่งที่ต่อหนึ่งท่านนะครับแต่ว่าผมจะลองทุกตัวให้ทุกคนเห็นไปเลยและนี่คือ rainbow เฮลโลตัวนี้ไส้เยอะมากมีทั้งแซลมอนเอบิ rainbow ซอสอากามิกัปป้าโทบิโกะกัมปาชิและทามาโกะไส้แน่นๆแบบนี้เลยครับทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าได้ทุกรสเลยจริงๆเป็นรสชาติที่หลากหลาย หลากหลายมากโอ้ยหลายคำกินหลายๆคำเต็มปากเต็มคำอูนิอิกุระเฮลโลแน่นอนละครับว่าต้องมีอูนิอิกุระโชยุและวาซาบิเมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ผมคาดหวังสุดๆและก็ไม่เคยผิดหวังฮะอูนิที่ทางร้านใช้เป็นอูนิเกรดที่ดีมากมากุโระทิสุเกะ
เพราะ มาก มีทั้ง
อากามิโชยุทิสุเกะยูโซโคโซเป็นทูน่าเนื้อแดงที่สดมากสำหรับเมนูนี้นะครับจะมีรสชาติเผ็ดที่ผมไม่เคยลองที่ไหนมาก่อนเลยเป็นรสชาติเผ็ดที่ดีมากน่าลองอีกสักรอบต้องกลับไปลองอีกสักรอบเมนูเนกิโตโลเฮนโลมีส่วนผสมคือทูน่าสับต้นหอมเขียวต้นหอมญี่ปุ่นโชยุและทาคุวันเมนูนี้จะให้ texture ของความกรุบกรับทานแล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงเนื้อปลาและความฉ่ำของซอสที่มีอยู่ในตัวและความลงตัวของเนกิโตโลเฮนโล ยูรากิแฮลโลนี่คือเมนูมงคลของร้านทานแล้วจะเกิดความโชคดีมีวัตถุดิบคืออานาโกะเอบิทามาโกะคาป้าทาคุวันคัมเปียวชิตาเกะเทริยากิซอสและไวซาซาเมะทานแล้วจะได้รับความโชคดีแต่ผมคิดว่าการที่ได้ลองยูรากิแฮลโลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีสุดๆแล้วเมนู the best ของวันนี้นะฮะนี่คือฟัวกาวเฮลโลมีวัตถุดิบคือฟัวกาวกระเทียมเขียวอิกุระและทองคำเกตทานได้ไอ้ฟัวกาวนี่ก็คือตับห่านลนไฟบอกเลยว่านี่เป็นการกินตับห่านลนไฟครั้งแรกของผมรสชาติไม่ผิดหวังเลยและมันรสชาติคือแบบดีสุดๆความฉ่ำของตับห่านและความลงตัวของกระเทียมเขียวอิกุระและทองคำทุกอย่างมันลงตัวไปหมดจะมอบมงกุฎให้ก็ต้องเป็นเมนูนี้เลยครับทุกเมนูก็มีความอร่อยเป็นของตัวเองผมมาลองแล้วและทุกคนอย่าลืมมาลองกันด้วยนะครับ
ที่